สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับผมก็ก่อนอื่นเราขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับไอดอลนะครับผมแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นของแถมเป็น bonus track ของวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมที่เราตัดสินใจ แยกออกมาจากตัวพอดแคสต์หลักนะครับผมตอนแรกมันก็จะอยู่ในพอดแคสต์หลักนั่นแหละครับแต่ว่า เพื่อความสะดวกเพราะว่าวันนี้จะเป็นการรีวิวรายการครับผม รายการนี้จะไม่ใช่รายการที่เกี่ยวกับไอดอลครับแต่จะว่าจะเป็นเรื่องของรายการที่จะเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องลี้ลับ ความน่ากลัว และเรื่องราวที่เป็นแบบความคลาสสิกของไทยนี่แหละครับผ่านเรื่องราวของผีนี่แหละครับก็คือ เพชร PJninetySeven วันนี้จะขอเป็น พื้นที่ในการรีวิวรายการที่ชื่อว่าการ์ตูนผีเล่มละบาทครับผม ก็ รายการการ์ตูนผีเล่มละบาทนะครับได้รับเรตติ้งเป็นแบบน18บวกนะครับผมคือแบบ เรื่องราวมันค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับผมที่ ถ้าผมได้ลองฟังมาครับแล้วก็รายการนี้ผลิตโดยทาง SHI-NA Enterprise ครับผมแล้วก็ มีบริษัทที่รับเป็น production ผลิตตรงนี้ก็คือ Go Bananas นะครับผม ก็คุ้นชื่อ Go Bananas กันไหมครับผมก็ ผมว่าคุณอาจจะว่าช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่ ในโอกาสนี้ก็ถือว่าผมขออนุญาตทำการขออภัยทาง Go Bananas ด้วยนะครับผมเรื่องของการ shout out เพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นครับผม เนี่ยเพิ่งทราบนะ คือ ก็ดูไปก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับแต่พออยู่ดีๆอ่ะผมลองวันเนี้ยผมลองมาเปิดดูตัวของ ไทยนิยม ที่เป็นของ Search Entertainment ผมเห็นเครดิตเป็นชื่อทีมงานของ Go Bananas ด้วยก็แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ Go Bananas ก็ยังไม่ได้แบบว่าหายไปไหนหรอกครับยังผลิตรายการนั่นแหละครับแค่ว่า อาจจะเป็นการผลิตรายการในนามบริษัทอื่นนะแต่ไม่ได้เป็นแบบผลิตในนาม Go Bananas เองแต่ก็ ยังไงก็คือหลักๆแล้วถ้าแบบจะนึกออกว่ามันเป็น Go Bananas เลยเนี่ยก็คือ Last Idol Thailand รอบล่าสุดเนี่ยนะครับคือปี 64 แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นแบบที่เป็นใช้ชื่อผลิตว่าเป็น Go Bananas เนี่ย สักพักใหญ่แล้วครับผมก็ จริงๆก็อย่างที่บอกไทยนิยมก็จริงๆมันคือแบบเหมือน ไปช่วยผลิตให้แต่ว่าไม่ได้ใส่เครดิตเป็น Go Bananas แต่เป็นทีมงานของ Go Bananas เองนั่นแหละไปร่วมทำด้วย แต่ว่านี่คือแบบเต็มรูปแบบแล้ว แล้วจริงๆตัวของการ์ตูนผีเล่มละบาทเนี่ย มาก่อนแล้วครับเป็นรายการออนไลน์มาก่อนครับของทาง SHI-NA Enterprise แล้วก็ผลิตมาหลายตอนแล้วประมาณ11ตอนแล้วก็เพิ่งจะได้ขึ้นทีวีฮะ ก็จริงๆของออนไลน์เนี่ยรู้สึกว่ามาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปีที่แล้ว67แล้วก็เพิ่งขึ้นทีวีแบบ Official ก็คือมีนาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ ก็ อยากให้ได้ไปลองดูเพราะว่าเป็นรายการทีวีนะครับผม ก็ หลักๆแล้วถ้าแบบสิ่งที่คนจะนึกถึง Go Bananas ถ้าแบบผมพูดชื่อมา The Best of All The Fate ไม่เล่นอย่าลบหลู่ รวมถึง Last Idol Thailand ก็ใช่ครับผม Last Idol Thailand นี่ก็คือ Go Bananas รับผลิตให้ทาง ตัวของ Last Idol Thailand นั่นแหละนะ แล้วก็ มีรวมถึงเกมแจกรถด้วย อาเมริวก็ไปพิชิตรถมาคันหนึ่งได้นะ วงยุบไปแล้วนะอาเมริวครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่กันหลายที่หลายทางอย่างมินมินก็ไปอยู่โซระโซระนะครับผม หลักๆแล้วอะเรื่องของการ์ตูนผีเล่มละบาทเนี่ย ก็หลักๆมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นรายการผีอะไรมากหรอกครับ เป็นรายการเล่าเรื่องผีนี่แหละครับผมจะเป็นรายการเล่าเรื่องผีที่ มันจะไม่ใช่แค่ว่าแบบจัดแสงให้หมุนแล้วก็จุดเทียนอะไรพวกนี้แล้วมันนั่งแบบนั่งเล่ากันแบบประสบการณ์ขนหัวลุกแบบที่เรานึกของแบบใน Workpoint เองอะรายการที่จะ on Workpoint นะครับ วันเสาร์ 5 ทุ่ม 15ถึง 5 ทุ่ม 45 มันอาจจะไม่ได้มาในแบบที่เป็นแบบเหมือนกับฝั่งของชมรมคนหัวลุกหรือคนอวดผี แต่ว่าจะเป็นการนั่งเสื่อนั่งคุยเล่าเรื่องผีโดยมี 2 ผู้พิสูจน์ความหลอน ก็คือพิธีกรหลักก็คือ พี่ป๋องเดอะช็อคก็ต้องแสดงความเสียใจกับพี่ป๋องด้วยครับเพิ่งเสียคุณพ่อของพี่ป๋องไปนะครับผมแล้วก็พี่แจ็คเดอะโกสนะครับผมก็ 2 ตัวตึงนะฮะ ก็ 2 ตัวตึงก็ เอาจริง ๆ ใจผมอะผมพูดตรงๆนะ ผม ยังไม่เคยเปิดใจรับพวกเรื่องลี้ลับฟังเรื่องลี้ลับพวกนี้จนกระทั่งมาถึงนี่แหละ ตัวของ การมาถึงของการ์ตูนผีเล่มละบาทก็คือ อยากมาลองดูอะโกบานาน่ากลับมาแบบใช้ชื่อโกบานาน่าผลิตอะ เป็นยังไงบ้างวะ แล้วก็ เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ เพราะว่าโกบานาน่าจริงๆเนี่ยวาไรตี้เคยผลิตไหม เคยครับ แต่ว่าที่เป็นวาไรตี้ผีเนี่ย น่าจะครั้งแรก ไม่นับ The Fate The Fate มันจะเหมือนเป็นรายการที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเกมโชว์ที่เล่นเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับความลี้ลับอะไรพวกนี้ ไม่ได้แบบว่ามาสยองขวัญอะไรแบบ การ์ตูนผีเล่มละบาท ก็ถือว่าเป็นรสชาติใหม่ที่ทั้ง Go Bananas แล้วก็รวมถึงชินะเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับของพี่ต้น ชินะเอ็นเตอร์ไพรส์ดีเจต้นที่เคยเป็น announcer ให้ราคาพารวยนั่นแหละครับ ก็ มาทำรายการผีแบบ เรียกว่าเป็นรายการผี 30 นาทีด้วยนะครับ ซึ่ง สิ่งที่มันแตกต่างคือเมื่อรายการนี้ชื่อว่าการ์ตูนผีเล่มละบาท มันก็ต้องมีรูปที่เป็นรูปประกอบที่เป็นการ์ตูน ผีแบบการ์ตูนผีไทยเลย นะครับลายเส้นเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป็นแอนิเมชันนะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นการนั่งเล่าเรื่องนี่แหละ แล้วก็จะมีการมีภาพประกอบที่มันมาจากการ เล่าเรื่องนี่แหละครับ เหตุการณ์มันก็จะเป็นภาพประกอบแบบมีภาพประกอบแทรกเข้าไป แล้วก็รวมถึงว่า ทำได้น่าสนใจมาก เพราะมีเรื่องของเสียง sound effect การใส่เอ็กโคในบางจุดที่มันแบบ เหมือนวิญญาณแบบจะหลอกหลอนพูดหลอกพูด เตรียมล้างแค้นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็รวมถึงภาพประกอบต่างๆที่บอกไปครับผม ก็ ลองไปดูกันครับมันคือแบบว่าผมนิยามว่ารายการนี้มันคือเรื่องราวเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องผีที่ดูได้โดยไม่ต้องจินตนาการคือแบบ story that you can watch without imagination นะครับนั่นแหละ คือแบบ ก็ดีใจที่ได้เห็นอะไรที่ถือว่าแปลกใหม่นะของ Go Bananas เนี่ยยังไม่ได้แบบ เห็น Go Bananas มาทำตัวของรายการแนวรายการผีนะ แต่ว่าแบบความเชื่อเคยทำก็คือ The Fate จริงๆในเวอร์ชั่นที่เป็นออนไลน์เนี่ยจะมี แบบหมุนเวียนเลยครับที่เป็นแบบผู้พิสูจน์ความหลอนคือมานั่งฟังเรื่องราวอ่ะจะเวียนเลยจะเวียนหลายๆคน รวมถึงมีออนด้วยครับออนอดีต BNK48 แล้วก็ คนที่มาเล่าเคยมีพี่ม่านมุกด้วยนะพี่ม่านมุกชฎาธารที่เราคุ้นกันนี่แหละ ก็เคยมานั่งเล่าในตัวของการ์ตูนผีเล่มละบาทด้วยเหมือนกันลองไปหาดูเทปที่เป็นยุค11ตอนออนไลน์อ่ะยังอยู่นะ แต่ตอนนี้คือออนมา5ตอนแล้วฮะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าเรื่องราวต่างๆผมพูดเลยผมในฐานะที่ได้ดูได้ฟังรายการนี้เรียกว่า เรื่องราวน่าจะคาดเดาไม่ได้เห็นแค่ teaser 30 วิ คุณยังคาดเดาเรื่องราวอะไรไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เหนือความคาดหมายตลอด อย่างตอนล่าสุดที่ชื่อตอนว่าพบเจอเนี่ยพบเนี่ยที่เป็นพอสำเภาพอพานนะ พบชาติอ่ะ โอ้โห แค่ฟัง teaser ก็ขนลุกอ่ะ แต่พอฟังเรื่องจริงๆอ่ะก็ถือว่าเรียกว่าอึ้งเหมือนกันนะเรื่องราวรายละเอียดต่างๆมันแบบโคตรอึ้งเลยอะครับ เรื่องราวแบบโคตรอึ้งเลยว่ามี จุดที่แบบว่าทำให้เราเหนือความคาดหมายได้อะครับก็แบบพล็อตแบบ ละครเรื่องราวผีอะ แล้วแว่วๆว่าเรื่องที่ได้รับความนิยมที่สุดเนี่ย นอกจากรายการเนี้ยจะมีการแบบให้คะแนนว่า5หลุม4หลุมอะไรพวกเนี้ยคล้ายๆกับแบบยุคของชิงร้อยที่มันจะมี4กะโหลก5กะโหลก3กะโหลกอะไรพวกเนี้ย เรื่องที่ได้รับความนิยมที่สุดจะเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมาแบบไหนแต่ในเมื่อรายการลง Workpoint ผมว่าทางชินะน่าจะจับมือกับคามาไลที่เป็นบริษัทที่เป็นร่วมทุนของ Workpoint กับ M Studio ที่ทำหนังอยู่แล้วครับน่าจะมาตรงนี้ในเรื่องการทำ หนังที่มาจากการ์ตูนผีเล่มละบาทน่าจะเป็นหน้าที่ของ ชินะกับ Workpoint แล้วก็คามาไลนะ ก็ต้องรอดูกันครับว่ารูปแบบรายการจะ ใช้ว่าเรื่องราวดีกว่า เรื่องราวต่อจากเนี้ยอีก ยังไม่รู้ว่าจะกี่ตอนนะ แต่ผมทัดใจผมอะผมเดาว่ามี13เลขผีเลขแบบฝรั่งที่แบบจะเป็นเลขแบบ เขาเรียกว่า lucky number นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็คือ13ก็มันก็จะเป็นเลขแบบที่มันดูน่าจะเหมาะกับรายการผีเหล่านี้ดี ผมก็เดาว่าน่าจะ13ตอนแหละแล้วก็ เรื่องราวทั้งหมดอะยังทำถึงเหมือนเดิมแม้ว่าจะเป็นแนวที่อาจจะเรียกว่า พอพูดว่าโกบานาน่าจะนึกถึงเกมโชว์นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นโกบานาน่าทำจะทำเกมโชว์ครับผม แต่ว่าพอมาจับรายการแนวลี้ลับสยองขวัญก็น่าสนใจนะก็น่าสนใจทำได้น่าสนใจแล้วก็มี key visual ที่เป็นเรื่องของการ์ตูนผีก็มาเป็นแบบเล่มการ์ตูนผีเป็น virtual เลยอะ เป็น virtual เลย โอ้น่าสนใจแล้วก็ แบบว่าไม่ต้องแบบว่ากลัวว่ามันจะแบบมีช็อตแบบมีของอะไรตกลงมานะมันจะไม่ใช่แบบนั้นไม่ต้องห่วง แต่นั่งฟังไปอ่ะอาจจะ สะดุ้งได้เพราะว่าบางช็อตก็มีการแบบตัดให้มันแบบสามารถสะดุ้งได้บ้างแต่ว่าของผมอาจจะแบบใจค่อนข้างแข็งแล้วก็ดูตอนกลางวันเลยไม่ค่อยสะดุ้งแต่มันก็คล้อยตามได้นะเพราะบางเรื่องถ้าแบบ มันแบบโอ้โห แบบพล็อตแบบช็อกเลยอ่ะ มันก็ทำให้เราสะดุ้งได้เหมือนกันเอาจริงๆ มี2อย่างอย่างแรกเรามีการส่งรีวิวเป็นจดหมายไปให้ทาง Go Bananas แล้วด้วยนะฮะก็หวังว่าทาง Go Bananas จะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพิ่งส่งไปไม่นานนี้เองนะแล้วก็มาทำเป็นพอดแคสต์อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแบบเผยแพร่ให้ทุกคนได้ลองไปฟังกันดูผมก็ป้ายยาน้องซัมเมอร์ฮาโตบิโตะที่เคยแข่ง Last Idol Thailand ด้วยนั่นแหละครับผม น้องเขาก็ชอบพวกเครื่องรางของขลังก็ลอง ป้ายยาให้น้องมาฟังแหละ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเช้าครับผมที่ มันก็แปลกใจเหมือนกันนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องผีอะไรหรอกนะแต่ว่ามันแปลกใจที่ว่าเมื่อเช้าอ่ะผม ฝันว่าเห็น ซัมเมอร์ฮาโตบิโตะ โชว์เพลงกระแสเข้ามาซิใน Last Idol Thailand เห็นเหมือนกับเวอร์ชันที่เราเห็นในทีวีจริงๆเลยอ่ะ แล้วไม่รู้ว่ามันดลใจอะไรอ่ะผมเลยมาเปิดไทยนิยมของช่อง3ดูอะครับที่เป็นเทปย้อนหลังอ่ะ ก็เพิ่งจะมาเห็นเครดิตที่เกี่ยวกับ Go Bananas นี่แหละทำให้ผมกระจ่างแล้วว่าจริงๆ Go Bananas ก็เอาจริงๆผมถือว่ากราบขออภัยทาง Go Bananas อีกครั้งหนึ่งที่ผมอาจจะเข้าใจผิดว่า Go Bananas ไม่ได้ผลิตรายการแต่จริงๆก็คือยังผลิตอยู่แต่แค่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบออกนามเป็น Go Bananas ชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็ยังมีผลิตอยู่ มาเรื่อยๆการ์ตูนผีเล่มละบาทตอนหลังๆไม่ได้มีโลโก้ Go Bananas ในตอนท้ายแล้วนะแต่ว่าถ้าดูเครดิตจะรู้เครดิตจะอยู่ในเวอร์ชันทีวีนะออนไลน์ไม่มีเครดิตนะครับผม เครดิตจะอยู่ในเวอร์ชันทีวีแล้วก็ที่เป็น live stream ใน Facebook นะ อยู่แค่นั้นนะครับต้อง ลองไปตามดูนะที่เป็นเครดิตของการ์ตูนผีเล่มละบาทจะรู้เลยว่าเป็นเครดิตของ Go Bananas เลย นะครับ ใดๆก็ตามก็ถือว่าใช่ว่ารายการผมว่าได้ฟังอ่ะผมว่า น่าจะลองติดตามยาวๆเพราะว่ารายการมันน่าสนใจแล้วก็ มีความแบบ ผมลองเปิดใจรายการที่เป็นรายการเล่าเรื่องผีเนี่ยผมลองเปิดใจแบบ officially นะถ้านอกเหนือจากคนอวดผีผมก็ถือว่าเปิดใจให้กับตัวของเนี่ยแหละครับการ์ตูนผีเล่มละบาทเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับผมวันนี้มาเป็นเสียงนะครับผมรีวิวนี้เป็นรีวิวความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเดียวกับกัน ฟังเรื่องผีต่างๆด้วยนะครับผม กดไลค์กด subscribe PJ97 ได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังถ้าใครอยากฟังไอดอลก็ติดตาม LODICAP Podcast ไว้นะครับผมแล้วก็ PJ97 ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ ให้กำลังใจทั้ง Gobananas แล้วก็ SHI-NA Enterprise สร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ